ในระหว่างที่เกิดคดี ลูกคนโตเขาป่วย เราก็ยังหยิบยื่น คือเขาไม่นึกถึงเราเลยเหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมา อ้างโน่นอ้างนั่นอ้างนี่อ้างว่ารักน้อง อ้างว่าเอาน้องไปเลี้ยง คุณเลี้ยงน้องจริงๆเหรอ ไม่อยากจะถาม อยากจะถามว่าคุณเลี้ยงน้องจริงๆเหรอ ไม่อายพวกเราบ้างเหรอที่เรามองอยู่ แม่ไม่เคยโต้เถียงอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้เขาพูด แม่คิดว่าสักวันหนึ่งคงเป็นวันของแม่วันที่แม่ได้พูดบ้าง เขาไม่เคยเลี้ยงลูกเราเลย เขาไม่เคยเลี้ยงลูกเราเลย ผู้ชายคนนี้ เด็ก ชมพู่เป็นเด็กน่ารัก คือเวลานึกรักหน้าตาน่าเอ็นดู เวลาผ่านไปผ่านมาน่าเอ็นดู ป้าก็จะเอาเขาไปเล่นที่บ้านด้วย แล้วด้วยความเอ็นดูมันไม่ใช่ว่าเอาไปเลี้ยง
ก็ไม่อยากแสดงความรักให้มันมากอะเนาะกลัวน้องก็จะติดเรามากอะก็อย่างนี้แหละพอเรามีความผูกพันมันก็เป็นอย่างนี้แหละพูดทำไมตรงนี้โอ้ย1,000,000%ครับผมไม่ทำหรอกมีนี้ผมจะเลี้ยงเป็นลูกผมเองแหละถ้าพ่อแม่เขาไม่เลี้ยงถ้าแฟนมันก็อยากได้ลูกสาว
คนแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าอะไรสันนรกมาเกิดเรียกว่าอะไรสันนรกมาเกิดสันนรกมาเกิด